หาที่อยู่ตัวเองก่อน ปลาเอาปลาไหลมาขาย
เออ อ๋อ เรือน่ารักดีจัง
เดียวเลย
ออกมาข้างนอกหมดแล้วปลาเนี่ยมันมาหากินเบ็ด
ออกข้างนอกมันกินเบ็ดเลยเงียบจริงเลย
นี่ล็อกหลายวันแล้ว นี่
ปลานิลคางดำ
<laughs> มาระบาดอย่างเดียวเนี่ยมันจับไม่ได้
โอ้ย ของเขามันมีดอกปล่อยตู้
โอ้ย
เอามาปล่อย
เออ มันไม่ได้มีแม่น้ำมันนั่น
บ่มีเองเนี่ย มันขึ้นปัจจุบันอำเภอนะ ปล่อยน่ะดีแล้ว
เอาเข้าไว้นี่แหละ
เอา เดี๋ยว
ลงมาอย่าง
มาโอเคแล้ว
เออ ปลาไหล ใครซื้อปลาไหล 40-50 บาทเอง เกือบโล ตลาด 200 เลย
ต้องไปผัดเผ็ดเนาะ ปลาไหล
มีกี่ตัว
สามตัว
เออ
ใส่จานไหม
โอ้ย
อู้ จานใหญ่
ครึ่ง เกินครึ่งโลอยู่บ่
ตลาดก็โล 200 แล้ว
เอามา มา เอามา เอามา มา
เออ
นี่
โลก็ได้ ถือเบ็ดไม่มีปลาเนี่ยมันยังไงอยู่
เฮ้ย แต่ตกได้ปลาไหลมันก็แปลกๆนะพี่
<laughs> โลกไม่ลืมไง
อะไรบ้าง ไหล
ไม่มีที่ลงก็มาลงตรงที่สะอาดใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
เหยื่อก็มีตลอด ก็สะอาดอยู่ตลอด
ตรงไหน
อ้าว ลองแหวกดูสิ
ตรงไหน
เชื่อเถอะ ถ้าทำสะอาดอ่ะ เดี๋ยวต่อไปก็สะอาดขึ้น สะอาดขึ้น จะมีแต่รกกับแต่ขยะในกันนั้นเลย
อ่ะ ให้ 80 หมดสูตรแล้วแบ่งคนละครึ่ง
เอามา มา เดี๋ยวเอาไป มีอะไรมาใส่มั่งไงเนี่ย ต้องมารอ
เออ
ใส่
เอาอะไรใส่
ใส่กระป๋องแล้วกันนะ กระป๋องไหนวะเนี่ย อ่ะ เออ เดิน
ครับ โอ้ หมดตัวเลย อ่ะ
เอา เนี่ย ไอ้ช่อนน้อยสองตัวเนี่ยเอาไป
เออ แถมปลาช่อนอีก โอ้ เต่าอีก
เต่าเพิ่งได้มา เดี๋ยวไอ้นั่นเอาไปขายปล่อย
เมียฝรั่งเลย
บ่ ไอ้
อ๋อ เอาไปปล่อย
ได้
เจ้าคนเอาไปขายเลย ผมได้มามื้อละสี่ห้าตัว
เนี่ย นี่ปลาบูปลาช่อน
อ่ะ เนี่ยเอา
ปลาปู
เทใส่เลย
ปูตัวเบ้อเร่อเลย
หรือเปล่าถุง
เอาไปดูแม่ง
เฮ้ย เสียดายของ
ไปแดกดีกว่านะ
เออ
โอ้ย กินนี้แกซื้อหมูเนี่ย แกไปหั่นออกเนี่ย หมูครึ่งโลเนี่ย แกแกงในหม้อขนาดไหนแกว่าเนี่ย
นี่ตัวเบ้อเร่อเลยว่ะ
อะไร เข้าอันนี้เหรอลุงเหรอ
ไหลนี่
ใส่ลัน
อืม
รัน
เนี่ย
เอาเดี๋ยว
แถมปลาช่อน
มีช่อนด้วย
อีกตัวหนึง
ปลาบู
บูตายแล้ว
คุ้มเลยกู
อะไรก็เอานั่น เอาไปต้มให้หมา
มันผมมีไก่ไงข้าวต้มใส่ปลาใส่ข้าวให้เอาขวา
นั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้ย เห็นใครตกปลา
เอานี่คืนไปด้วย
ใครตกปลากับแวะเวียนเลยเดี๋ยวผม
มีอะไรนิดๆหน่อยๆแวะเข้ามาขายเขาได้
เออมาใส่เบิร์ดหรอ
เบิดหมู่บ้านเบิด
เบิดหรอบ่
บาท
ไปซื้ออย่างเบิด
ให้เจ้าไปซื้อเขาเด็ด
เจ้าซื้อตัวไหน
ไหน
เข้า
เจ้าซื้อเท่าไหร่บุหูเจ้าแล้ว
245มีเฮียมีแลนก็ไปเยี่ยม
ตอนนี้ไม่ค่อยเข้ารอบ
อืม ปลานิล
ผมไม่ได้เปิดรอบไงผมตกปลาผมปิดรอบ
อืมปลา
ผมก็เปิดดูฟังเสียงอีก
อืม
วิ่งไปวัดไม่ทันไงผมไม่เปิดรอบ
จับรถก่อนได้ไหมครับพี่